ไปหลอกขาสั่งยังสั่นไหมสั่งก็เหยียบเลย
สวัสดีค่ะ ควานน้อยกำลังจะพาคุณยายไปอาบน้ำนะคะ จะได้ไปไหมนะคะ วันนี้หมุนหมุน กับมุดเขาไปอยู่ใต้ท้องเลยนะคะ โอ้สร้างเหยียบ โอ้สร้างเหยียบ <laughs> นี่นะคะ คุณยายนะคะ นี่ขนาดเมื่อคืนฝนไม่ตกนะคะ สภาพคุณยายยังเป็นอย่างนี้ ดูนะคะ ดูนะคะ เมื่อคืนฝนไม่ได้ตกนะคะ แต่คุณยายไปเอาโคลนมาจากไหน
หมุนมาทางแม่พี่ไหม หมุนมาทางพี่ ไม่หมุนกลับไล่เก่าขึ้น
ได้บ่โอ
เออ
ขวาด เอาหมุน เอาหมุน ได้บ่ ได้บ่ คุณยายเราจะได้ไปไหม ไป ปาริโอพายายไปอาบน้ำมา คุณยาย คุณยายมอมแมมนะคุณยายจันดีมอมแมม จะพาคุณยายไปอาบน้ำนะคะ บ้านเราไม่มีน้ำสระนะคะ มีแต่น้ำสายยางนะคะ มาเร็วยายมาเร็ว เอาจอด เดี๋ยวเปิดน้ำให้ โอ้ <laughs> ให้ยายกินน้ำก่อนโอ้ โอ้ยายน้ำเอายายให้น้ำเอาน้ำให้ยายก่อนลูก ยายกินน้ำก่อนนะคะ กินน้ำให้อิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยอาบ <laughs> นี่นะคะ สภาพ ในทุกๆเช้าก็จะเป็นแบบนี้ กินกินเอาให้ยายตักอีกแล้ว ตัก คุณยายจันดีนะคะ ใจดีมากๆนะคะ ใครก็เข้าได้นะคะ นี่นะคะ ควานน้อยพามากินน้ำก็มานะคะ พามาอาบน้ำก็มานะคะ โอ้ ให้ยายตักก่อน โอ้ กินน้ำให้อิ่มก่อนลูก คุณยายจันดี ดูนะคะ ดูโคลน มีแต่โคลนเต็มตัวเลย ยายบอกว่าไม่อยากรอเร็ว เอาตัก ตัก ให้ยายตักก่อน นี่คือคุณยายจันดีนะคะ ดู <laughs> มีต้นสับปะรดอยู่บนหลังด้วยนะ คุณยายแอบเอาต้นสับปะรดขึ้นไปไว้บนหลังด้วย ให้ยายกระเป๋าน้ำใส่หัว โอ้ เดี๋ยว ตักก่อน ตักก่อน ให้ยายตักก่อน
ยาย เอาอะไรไปไว้ข้างหลังเนี่ย
เอา ใส่ยางพันคอ หาวยายกลับมาก่อน ยายกลับมาอาบน้ำก่อน ยายถอย โอ้ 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 หยุด โอ้ ไปเอายายมาก่อน ยายกลับไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวกลับมา กลับมา กลับมาก่อน กลับมาก่อน ถอย ถอย เอาถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ไปอาบน้ำก่อน ถอย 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 ถอยอีก ถอยอีก ถอย ถอย มา มา ถอย ถอย มา หันหน้ามาทางพี่เร็ว มาเบนมาเร็ว กิน อาบน้ำก่อนค่อยไป มา มา มาทางนี้ นี่นะคะ อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน ยายเบนไปทางพุ่น เบนไป ไปหันหน้าไปทางพุ่นก่อน ไปอาบน้ำก่อน ยายสกปรกมากเลย ยายต้องอาบน้ำ ไปทางพุ่นเร็วเร็ว ไป เบนไป เบนไปทางพุ่น นี่ คุณยาย ไปอาบน้ำก่อน หันหน้าไปทางนู้น คุณยายจะไปกินหญ้าอย่างเดียวเลย อาบน้ำแป๊บนึง อย่าไปทางพุ่น เบนไป เอามา เอามา เดี๋ยวยาย เดี๋ยวยาย ยายอย่าเพิ่งไป ถอย ถอย ยายถอยก่อน โอ้ย เห็นไหม โอ้โห
นะคะ
มา มา
อาบน้ำให้คุณยายก่อนนะคะ อาบน้ำชำระร่างกายตอนเช้านะคะ ให้คุณยายนะคะ
เบนมาเร็ว เอาตะขอมา เบนมาทางนี้ก่อนเร็ว มา เบนมาก่อน
พ่อควานไม่อยู่นะคะ แม่ควานนะคะ ก็ต้องเอาคุณยายนะคะ เข้านะคะ อาบน้ำนะคะ โอ้ย พ่อควานมาพอดี
เอาคู่มาสาม ไปทางพุ่น ไป ทางหน้าไปทางพุ่น
นะคะ สวัสดีนะคะ ไปแล้ววะตอนนี้ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ตูดคุณยายจันดี โอ้หลับ นะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทำไม กูลืมมาบ่ได้ไลฟ์สด
อาบน้ำไม่เสร็จนะคะ อาบน้ำไม่เสร็จนะคะ ยายหนีมาก่อน ยายหนีมาอยู่ตรงนี้ก่อน เอาหยามาให้ยายวะ ยายรีบนะ รีบมากิน ผลไม้นะคะ อาบน้ำก็ไม่เสร็จนะคะ